พระเอกสายเวทยืนยันโสดยังไม่มีเปิดตัวลูกสะใภ้เซอร์ไพรส์ครอบครัวหล่อเท่สมกับบทบาทพระเอกอย่างเข้ม-หัสวีร์ ภักพงษ์ไพศาลนักแสดงหนุ่มชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกันและปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มเข้มได้มีรายชื่อติดสิบฉายาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับฉายาว่าพระเอกสายเวทที่เขานั้นรู้สึกดีใจและขอบคุณมากๆงานปังขนาดนี้สำหรับเรื่องความรักหนุ่มเข้มเปิดใจผ่านสื่อว่าตนนั้นยังโสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามปีหน้าเรียนจบไม่มีเปิดตัวลูกสะใภ้ไม่น่าจะมีแล้วครับหัวเราะน่าจะยังยังที่ผ่านมาเรียนด้วยทำงานด้วยก็หนักเรื่องของการส่งโปรเจกต์ครับเพราะบางทีเราต้องไปดูเองด้วยบางงานเวลาที่ต้องทำกับเพื่อนมันก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่อยครับแต่ความภูมิใจก็มีมากๆเลยครับ